สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวแลงค่ะเมนูมื้อนี้มีสามอย่างค่ะพี่น้องอย่างแรกก็สิเป็น ปลาสีกุนย่างค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ย่างเฮ็ดน้ำปลาพริกนะคะแต่ว่าปลาสีกุนนี่หนูสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะคะพี่น้องเพราะว่า เอ่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดดูอยู่ค่ะพี่น้องแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือผัดผักบุ้งไทยผัดผักบุ้งไทยนี่ก็สิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งคือกันค่ะเพราะว่ามันผัดดูค่ะแต่เมนูที่หนูสิเฮ็ดให้เบิ่งก็คือแกงคั่วยอดมะพร้าวใส่ไก่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะทั้งหมดสามเมนูนะคะพี่น้องยอดมะพร้าวนี่หนูซื้อมาค่ะต้มแล้วเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะก็จะมี ยอดมะพร้าวมีใบโหระพาแล้วก็มีพริกชี้ฟ้านะคะแล้วก็มีไก่ค่ะ ที่หนูสับไปเรียบร้อยนะคะพี่น้องเอาละค่ะก่อนอื่นทำมาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นหนูก็จะผัดพริกแกงค่ะพี่น้องผัดพริกแกง กับน้ำมันให้มันหอมกันค่ะ เป็นพริกแกงขั่วด้วยค่ะเพราะว่า หนูซื้อแบบสำเร็จรูปมากค่ะพี่น้องหนูตำเองบ่เป็นค่ะนี่จ้ะเดี๋ยวหนูจะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหอมค่ะ พอพริกเริ่มหอมนะคะพี่น้องหนูก็จะใส่ กะทิลงไป กะทินี่เป็นกะทิกล่องด้วยค่ะพี่น้องก็เลยบ่มีหัวมีหางค่ะหนูก็เลยเอาผงเครื่องนี้ใส่ลงไปก่อนค่ะ ก็จะเคี่ยวจนกว่าจะแตกมันค่ะ ก็ก็เฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้องคล้ายๆแกงเขียวหวานหรือแกงขั่วทั่วไปนะคะพี่น้องแต่ว่าหนูก็สิเฮ็ดให้เบิ่งตามสไตล์ของหนูเนาะจ้ะ พอกะทิเริ่มแตกมันแบบนี้ค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้ไก่สุกจักหน่อยนึงค่ะพี่น้องเพื่อเติมหางกะทิที่เหลือค่ะ หนูก็จะเติมหางกะทิที่เหลือค่ะ ความเข้มข้นของกะทินี่อยู่ที่เฮาเด้อค่ะพี่น้องสมัครเข้มข้นแห้งเฮาก็บ่ต้องเติมน้ำลงไปค่ะแต่ให้เฮามักเอาเอาเอ่อบ่ต้องข้นแห้งพอกินได้สดได้เฮาก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกหน่อยนึงค่ะพี่น้องแต่ของหนูมักข้นๆนะคะก็จะเอาประมาณนี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวรอให้ไก่สุกกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเติมยอดมะพร้าวลงไปค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะพี่น้องหนูก็จะเติมยอดมะพร้าวลงไปค่ะขออนุญาตใส่มือเลยนะคะเพราะว่าหนูล้างมาสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ เห็ดท่ามบักง่ายเลยค่ะพี่น้องกะว่าจะกินสองมือค่ะ นี่จ้ะเดี๋ยวห้ารอให้น้ำเดือดจะเข้าหนึ่งค่ะเขามาปรุงต่อค่ะ กำลังเริ่มเดือดค่ะพี่น้องกำลังหอมห้วนห้วนค่ะเดี๋ยวหนูจะปรุงแล้วค่ะพี่น้อง หนูก็จะใส่ผงปรุงรสแบบน้ำค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะ นี่จ้ะ แซ่บค่ะพี่น้องแทนชูรสแทนอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลา ปรุงได้เลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองค่ะเฮาสกะถูกว่าเข้มบ่เข้มค่ะพี่น้องอันนี้เฮ็ดสไตล์หนูเนาะค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ เพราะว่าน้ำตาลทรายไม่ต้องใส่หลายเพราะว่าหยอดมะพร้าวมีความหวานอยู่แล้วค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเปิดให้เดือดอีกหน่อยนึงค่ะ ค่ะพี่น้องหลังจากเดือดแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วปรุงเสร็จแล้วค่ะเฮาจะปิดท้ายด้วยใบโหระพากับ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงค่ะพี่น้อง ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เอาละค่ะเราก็เปิดไฟแห้งๆเพื่อบ่ให้ผักมันค่ำนะคะพี่น้องนี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเซตค่ะพี่น้องเนี่ยเข้ามาแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วละจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะมื้อนี้หนูก็ได้เฮ็ดให้เบิ่งอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องคือแกงคั่วยอดมะพร้าวใส่ไก่เพราะว่าเมนูอื่นๆเนี่ยหนูก็เฮ็ดดูอยู่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะปลาซีกุลค่ะย่างเกลือค่ะพี่น้องก็จะมีผักสลัดมีมะเขือเทศหน่อยนึงค่ะก็จะมีน้ำจิ้มก็มีพริกกระเทียมแต่หนูบ่ใส่พริกเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่เรากินเผ็ดบ่ได้ค่ะอีกเมนูนึงก็คือผัดผักบุ้งไทยค่ะใส่เต้าเจี้ยวผัดผักบุ้งไทยนี่มื้อนี้หนูลวกออกก่อนเด้อค่ะพี่น้องน้ำห้อยสิบ่ดำค่ะเพราะฉะนั้นมันออกค่ำๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแล้วก็อีกอันนี้ก็คือที่หนูแกงให้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องแกงคั่วยอดมะพร้าวใส่ไก่แซ่บแซ่บค่ะแต่ว่าความมันความอ้วน บ่ต้องห่วงค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แซ่บหอมค่ะพี่น้องหอมใบโหระพาค่ะ แล้วมีข้าวสวยหอนๆคือเก่าค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง มาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะเป็นเมนูอาหารไทยง่ายๆบ้านๆค่ะ